หมดแล้วล่ะล่างใช่ไหม
ป้าถ่ายวิดีโอไปลง YouTube หน่อย
เออลงไป
เนี่ยแหละ10 บาทมีที่นี่ที่เดียวแหละอ๋อลืมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต้องขอโทษทีครับผม
ถูกเหรอใส่
ป้าลำดวนนะครับอยู่ตรงป่าหวายนะครับ lopburi ครับผม กับข้าวที่นี่มีที่เดียวครับ10 บาท20 บาท5 บาท แล้วลูกค้าที่มาอุดหนุนก็จะเป็นลูกค้าประจำ ข้าวหลามมาด้วยนะ
จ้า
สุกยัง
ข้าวหลามยังค่ะ
เหรอ
เอาสั่งไว้ยังไม่พอให้เขา
สั่งไว้ยังไม่พอ
จ้า
เดี๋ยวรอก่อน ก็ท่านที่ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนป้าลำดวนได้นะครับอยู่ ตรง ใกล้ๆกับโรงเรียนอาชีวะครับผม lopburi กับข้าวที่นี่ ถูกไหมพี่กับข้าวที่นี่ ถูก ผม มาสายไม่ทัน
แลก100
หมดก่อน พระมาแล้ว
นับก่อน ใส่ไปเรื่อย
มาสายหมดเลยอ๋อ เมื่อวานปลาทูก็อร่อย
มันปลาทูหอมมันน่ะ
นั่นแหละถ้าอ้วน <coughs> ก็ ราคาไม่แพงครับกับข้าวที่นี่ เนี่ย10 บาท20 บาท5 บาทมีครับผม <coughs> เดี๋ยวเผื่อตัดกล้วยเดี๋ยวเอามาฝากขายมั่งนะป้า
เออมา
ครับผม มันถ้าไปทางไร่เดี๋ยวจะเอามาฝากให้ทำขนมอยู่
เออ
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปตอนเนี้ยครับผม
ขายอยู่
ก็ยังไงฝากขอบคุณแฟนเพจ FC ด้วยนะครับผมผ่านไปผ่านมากับข้าวที่นี่ราคาถูกนะครับผมอยู่ตรง โรงเรียนอาชีวะครับผม lopburi ครับผม ครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีครับ